Nissan almera Nissan march นะครับ หลอดไฟเรือนไมล์หลอดไฟเรือนไมล์ดับกระพริบนะครับ หลอดไฟเรือนไมล์ดับ หรือบางทีก็กระพริบ หรือทั้งสองอย่าง ก็ติดต่อซ่อมได้นะครับ พีระเซอร์วิส 0906242685 นะครับ ติดต่อซ่อมได้ครับ นี่คือเรือนไมล์นะครับ ที่มันเสียนะครับ ถอดออกมานะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หลอดไฟก็เป็นใหม่นะครับ เป็นหลอดไฟสีขาว ปกติมันดับนะครับ ก็เป็นใหม่ ของใหม่มันก็ต้องสว่างกว่าของเก่าอยู่แล้วนะครับ สว่างสวยงามนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ สวยงามไม่แพงครับ โอเคครับ ติดต่อมาซ่อมได้ครับ